สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้ะวันนี้จอยจะไอ้นี่จ้ะนะ แกงไอ้นี่จะหมูสามชั้นหมูสามชั้นใส่ฟักทองจ้ะนะ หมูสามชั้นจ้ะใส่ฟักทอง ลิ้นเริ่มพันกันเพื่อนๆหนาว ไปเก็บเห็ดเพิ่งมาจ้ะนะไปเก็บเห็ดเพิ่งมา อันนี้ฟักทองก็ได้ลวกเอาไว้แล้วจ้ะนะฟักทองอันนี้คือฟักทองที่ว่าจอย เก็บไว้ในช่องช่องแช่แข็งจ้ะนะของปีที่แล้วจ้ะจอยจะหั่นเป็นชิ้นๆก็ไม่ไม่ต้องไปต้มไม่ต้องไปอะไรมันจ้ะก็คือหั่นเป็นชิ้นเท่าที่เราจะเอาไว้แกงเอาไว้ทำทำขนมอะนะหั่นแล้วก็ใส่ในช่องแข็งเลยจ้ะไม่ต้องต้มนะตอนเราจะกินเราค่อยออกมาต้มจ้ะจอยใส่พริกแกงเยอะๆหน่อยจ้ะอันนี้มันเพิ่งออกจากช่องแข็งจ้ะนะมันยังไม่ละลายน้ำแข็งเลยสองถุงจ้ะทุกอย่างของจอยส่วนใหญ่จะแช่แข็งนะเพื่อนๆนะอยู่เมืองนอกต้องทำอย่างเงี้ยจ้ะนะจะมาแบบว่าแบบว่าจะมากินสดๆเหมือนอยู่เมืองไทยเลยมันเป็นไปไม่ได้จ้ะนะอันนี้ก็โหระพาจ้ะโหระพาอันนี้คือลวกน้ำน็อกน้ำแข็งเข้าช่องแช่แข็งจ้ะนะมาจ้ะมาลงมือทำกันเลยจ้ะหรี่ไฟลงจ้ะแกงแบบเผ็ดๆเลยจ้ะใส่หมูสามชั้นลงไปแกงแบบน้ำขลุกขลิกจ้ะนะไม่ไม่น้ำเยอะจ้ะไม่ใส่น้ำเยอะพอให้ขลุกขลิกแกงนี่ก็เก็บไว้กินได้สักสองสามวันจ้ะทำเยอะวันนี้อากาศหนาวหนาวเพื่อนเอ้ยอากาศเย็นจ้ะพรุ่งนี้ก็ฝนตกทั้งวันไปไหนกันไม่ได้หรอกจ้ะหมูสามชั้นนี่มีทั้งรวมกระดูกอ่อนด้วยนะเพื่อนๆนะมีกระดูกอ่อนด้วยจ้ะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยจ้ะแค่นี้พอ พี่แอนดี้ไม่กินนะเมนูนี้เพื่อนๆ ไม่กินจ้ะแล้วพี่แอนดี้ไม่ได้อยู่บ้านจ้ะพี่แอนดี้ไปบ้านบ้านย่าจ้ะบ้านแม่เขานั่นแหละ น้องแอนก็หลับอยู่จ้ะทำงานเลิกเช้า นอนเอาแรงไปทำงานคืนนี้อีกจ้ะ น้องไม้ก็ไปธุระที่ยอกับเพื่อนจ้ะ ไปปรุงรสเลยจ้ะน้ำตาลจ้ะ เกลือจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้ะ กินยังไงก็ปรุงตามใจ ที่เรากินนั่นแหละจ้ะ ปรุงไปเลย จะปรุงก่อนปรุงหลังก็ปรุงเหมือนกันจ้ะเนาะ แล้วแต่ใครถนัดทำอ่ะจ้ะทำยังไงก็ ทำไปเลยจ้ะ แต่ละครัวเรือน ทำไม่เหมือนกัน ทำไม่เหมือนกันแล้วก็กินไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็ทำในที่เราถนัดนี่แหละจ้ะ เติมน้ำปลาไปนิดนึงจ้ะ ก็ให้เขามีกลิ่นหอมของน้ำปลา ใครไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่ขนาดจอยเด้อเพื่อนๆเด้อ ใส่นิดเดียวจ้ะ จอยอยากกินเผ็ดๆช่วงเนี้ย ถ้าพวกผัดอย่างเงี้ยจะเผ็ดๆจะอร่อยจ้ะ ถึงสีไม่น่ากินแต่ว่าไอ้นี่นะเพื่อนๆน้ำโหระพากลิ่นมันหอมจ้ะมันช่วยให้กลิ่นหอมเนาะ ธรรมดาจ้ะของแช่แข็งก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละจ้ะ ฟักทองจ้ะ จอยไม่ไม่ชอบทำใส่หม้อนะเพื่อนๆนะถ้าใส่หม้อ มันใช้เวลานานจ้ะ แต่กระทะมันร้อนแป๊บเดียวไงความร้อนจากเตาอ่ะ ถ้าใส่หม้อแล้วทีนี้โหทั้งวันกว่าจะสุกจ้ะ ถนัดใครถนัดมันเด้อ จ้ะ ซัก จอยก็ซักผ้าด้วยจ้ะเพื่อนๆนะปั่นผ้าด้วย ไม่ปั่นก็ไม่ได้จ้ะมันไม่มีพื้นที่ ตากข้างนอกก็ไม่ได้หนาว ทำงานบ้านด้วยจ้ะอู้ น่ากินไหมเพื่อนๆเอ้ย ล้นกระทะจ้ะ ทำต่อไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าฟักทองจะสุกเนาะเสร็จแล้วจ้ะเมนูมื้อนี้แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นจ้ะนะ เมนูแบบบ้านๆจ้ะเพื่อนๆมีอะไรมากมายก็นำ ไอสิ่งที่เราเราใส่ช่องแข็งเอาไว้มาทำกินให้หมดจ้ะนะฟักทองนี่ก็ปีที่แล้วจ้ะ โหระพาก็ปีที่แล้วก็มีปีนี้ก็มีนะปะปนกันจ้ะ โอเคไงจอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ